6 โมงตรงได้เวลาออกไปเดินเล่นค่ะ วันนี้น้องบัสก็ออกมาเดินเล่น แต่ทุกคนสังเกตไหมมีอะไรเปลี่ยนไป อ้าว เดี๋ยวจะมาเฉลยกันนะคะ วันนี้เราก็ออกจากบ้านแบบเดิมค่ะ ก็คือต้องฝึกก่อนนะคะ ฝึกให้คอยฝึกให้รอนะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะของเจ้าของนะคะ แล้วก็เพื่อฝึกวินัยให้กับน้องบัสด้วยนะคะถ้าเขายังไม่ทำตามที่เราต้องการนะคะ เหมือนที่เราฝึกไปเมื่อวานเนาะเหมือนและวันก่อนๆเราก็รอค่ะ รอและทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะทำได้เร็วขึ้นนะคะ หรือว่าใช้เวลาในการออกจากบ้านน้อยลง และที่เราบอกว่ามีอะไรแตกต่างก็คือวันนี้นี่เลย ไม่ใช่ขนมนะ เห็นเราจับถุงขึ้นมาก็นึกว่าเป็นขนมอย่างเดียวเลยนะคะ นี่คือสายจูงตัวใหม่ค่ะ ตอนแรกนะคะ ก่อนที่จะได้มาเรานึกว่ามันแบบเฮ้ยเส้นเล็กๆนะ เราจะแบบว่าถือสามารถจูงไซบีเรียนได้หรือเปล่านะคะ จนเราทักไปถามนะคะว่าสายจูงตัวนี้สามารถจูงไซบีเรียนได้ไหมนะคะบอกโอ้สบายมากเลย สุนัขพันธุ์กลางพันธุ์ใหญ่นะคะ ใช้ได้เพราะว่ามีความหนาแน่นถึง2เส้นเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเขาทำมาให้เรา2เส้นเลย แล้วก็ที่จับก็เป็นแบบ feel แบบน่ารักมากนะคะมัชเมลโล่นะคะ สีก็พาสเทลเนาะเราเรียกว่าสีฟ้าเขียวนะคะ น่ารักน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะพิเศษกว่าสายจูงทั่วไปหรือว่าสายจูงที่เราเคยใช้นะคะ เพราะมันมีเขาเรียกว่า เกี่ยวกับแรงกระชากนะคะ ก็คือสามารถลดแรงกระชากแขนเราได้นะ แล้วก็เนี่ยนะคะตัวตะขอตัวหนีบนะคะ แข็งแรงมากนะคะ ทดลองดูแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีนกบินผ่านนะคะ ก็คือนะคะน้องกระชากไป แต่ก็ไม่รู้สึกปวดแขนนะคะ อันนี้ก็คือลดแรงกระชากของน้องได้นะคะ save แขนของเราเอง แล้วก็ถึงเวลาออกวิ่งค่ะ วันนี้แบบใช้เวลาวิ่งได้ค่อนข้างดีนะคะ1 กิโลใช้เวลาน้อยมากนะคะ